บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับครูพอมและ English for You by Yes iStyle นะครับผม Welcome back everyone and this is ครูพอม with English for You by Yes iStyle นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะกันในเรื่องของการใช้ in order to กับ in order for นะครับ ก่อนหน้าในก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเห็นมาแวบๆนะครับว่ามันใช้ในกรณีของการที่บอกถึงจุดประสงค์ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะเจาะให้ลึกยิ่งขึ้นนะครับผม In order to เนี่ยคือคำสันธานที่ใช้เชื่อมประโยคย่อยไม่อิสระ หรือว่าประโยคใจความรอง หรือที่เราเรียกว่า dependent clause หรือว่า subordinating clause ที่ครูพอมเคยพูดไปว่าว่ามันเป็น clause ที่อยู่ด้วยตัวมันเองไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ด้วยตัวมันเองแล้วเราจะไม่สามารถเข้าใจมันได้นะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างนี้นะครับ because she loves me I love her เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าเราพูดแค่ว่า because she loves me แค่นี้นะครับ มันจะเกิดความงงนะว่าอ้าว because she loves me เธอรักฉันเพราะอะไรล่ะ จู่ๆเหมือนมาพูดว่าเพราะเธอรักฉัน เราก็งงใช่ไหมครับ ไอ้ตัวนี้แหละครับ มันคือ subordinating clause หรือว่า dependent clause ที่จะต้องไปอยู่กับ clause อื่นด้วยเพื่อเกิดความหมายสมบูรณ์นะครับผม โอเค ซึ่ง in order to เนี่ย มันคือคำที่สามารถเชื่อมไอ้ clause เหล่านี้ได้นะครับผม แล้วก็ in order to จะใช้กับ verb infinitive เพื่อแสดงออกถึงจุดประสงค์นะครับผม แล้วก็ in order to จะเป็นตัวนำ subordinate clause หรือประโยคใจความรองได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับ main clause ประโยคใจความหลักคือ Missus Weaver had to work full time อันนี้คือประโยคใจความหลักนะครับ ส่วนประโยคใจความรองหรือว่า subordinate clause ก็คือ in order to earn a living for herself and her family of five five children ถ้าสมมุติว่าเราพูดว่า Missus Weaver had to work full time แล้วจบตรงนี้ เราเข้าใจได้นะครับว่า Miss คุณคุณนาย Weaver เนี่ยต้องทำงาน full time นะครับ ต้องทำงานเต็มเวลาทำงานแบบเยอะอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปพูดอันข้างล่างเฉยๆเนี่ย เราพูดแค่ว่า in order to earn a living for herself and her family of five children โดยที่ไม่มี main clause มาขยายเนี่ย มันจะทำให้งงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาเสริมกัน แล้วไอ้ตัว in order ตัวเนี้ยครับ in order to มันสามารถเป็นตัวเกริ่นนำ clause รองเนี่ยครับ ทั้ง clause นี้เลยได้ครับ เป็นตัวนำมา เพื่อมาต่อหลังตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นประโยชน์เต็มๆว่า Missus Weaver had to work full time in order to earn a living for herself and her family of five children นะครับผม ก็คือ Miss คุณนาย Weaver ต้องทำงาน full time เพื่อที่จะได้เงินนะครับ เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงตัวเอง แล้วก็เลี้ยงครอบครัวเธอที่มีลูกตั้ง ห้า คนนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ in order not to นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็น in order to ที่แปลว่าแสดงออกถึงจุดประสงค์เหมือนประมาณพูดพูดประมาณว่าเพื่อที่จะใช่ไหมครับ ต่อมาเนี่ย in order not to เนี่ยมันก็เหมือนว่าแปลว่าเพื่อที่จะไม่นั่นเองนะครับผม ส่วนรูปมันคือรูป negative ของ in order to นั่นเอง ซึ่งการใช้ก็ยังเหมือนเดิมตามด้วย verb infinitive เหมือนเดิมนะครับผม อย่างเช่นนะครับ มาดูกันที่ประโยคแรก They never parked the big van in front of the house in order not to upset the neighbors นะครับผม พวกเขาเนี่ยไม่เคยจอดรถรถตู้คันใหญ่ของเขาเนี่ยไว้หน้าบ้านใครเลย เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องไปทำให้เพื่อนบ้านรู้สึกไม่พอใจนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมาครับ ไม่สามารถใช้ for บวกกับคำกริยาเพื่อแสดงออกถึงจุดประสงค์ได้ เพราะจะผิดหลักไวยากรณ์นะครับผม for บวกคำกริยานะครับผม อย่างเช่น I came to class for to learn English หรือว่า I came to class for learn English อย่างเงี้ยครับ ทั้งสองคำเนี่ยผิดทั้งคู่นะครับ ทั้ง for to learn และ for learn เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ for ที่เป็น preposition เนี่ยบวกกับคำกริยาได้ แต่เราจะต้องใช้ for บวกกับ gerund นะครับ เพื่อที่จะแสดงออกถึงจุดประสงค์อย่างถูกต้อง เหมือนข้อนี้นะครับ for บวก gerund ก็คือ this knife is for peeling เห็นไหมครับ peeling ที่มาจากคำว่า peel ที่เป็นกริยา แปลว่าปลอกเปลือกนั่นเอง This knife is for peeling potatoes นะผมก็คือ มีดเล่มนี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับปอกเปลือก potato นะครับ ก็คือมันฝรั่งนั่นเอง ห้ามใช้ for ตามด้วย verb เฉยๆนะครับ ต้องแปลงให้เป็น gerund ก่อน แล้วถึงจะใช้กับ for ได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ต่อมาใช้ in order to เพื่อแสดงจุดประสงค์ในการกระทำบางอย่างนะครับผม เช่น I went to the bank in order to take out some money นะครับผม เขาไปที่ธนาคารเพื่อที่จะไปถอนเงินมาสักนิดนึงนะครับผม อันต่อมาครับ ใช้ in order for นะครับ แล้วก็บวกด้วย to นะครับ in order for someone or something บวกด้วย to นะครับ เพื่อให้คนนั้นๆ หรือสิ่งนั้นๆทำบางสิ่งหรือเป็นบางสิ่งนะครับ เช่น My mom went to the bank in order for her ซึ่ง her ตัวนี้ก็หมายถึง my mom ใช่ไหมครับ to take out some money แม่ของฉันไปที่ธนาคารเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้ไปถอนเงินออกมาได้นะครับผม เห็นไหมครับว่าเรากำหนดไปเลยว่าไอจุดประสงค์นี้เนี่ยเพื่อใครนะครับ ต่อมา they were told that in order for them ก็คือก็คือ they เนี่ยแหละครับ them ตัวนี้ to keep their jobs they would have to accept a cut in pay ประโยคนี้แปลว่าพวกเขาเนี่ยถูกบอกมาว่าเพื่อที่จะไม่เสียงานนะครับ to keep their jobs พวกเขาก็ต้องยอมรับที่จะถูกหักเงินเดือนนะครับผม เห็นไหมครับว่าการใช้ in order for แล้วก็บวก someone ลงไปเนี่ย แล้วก็ตามด้วย to เนี่ย มันเป็นการ specify นะครับว่ามันมันเราต้องการให้จุดประสงค์เนี้ยเพื่อใครนะครับ อันต่อมา my parents did so in order for us to grow up นะครับผมพ่อแม่พ่อแม่ของฉันเนี่ยทำแบบนั้นเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยเติบโตขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค ครับผมวันนี้ในเรื่องของ in order to in order not to แล้วก็ in order for นะครับ ก็จบลงครับ อันนี้มันคือเป็นเรื่องเบสิกง่ายๆเลยครับ เพราะว่ามันก็เหมือนการบอกจุดประสงค์นะครับ มันก็ยังเกี่ยวข้องกับการใช้ to ตามด้วย infinitive อยู่นั่นเอง แต่ต่อมาเราต้องมาดูกันที่ exercise ครับว่าเป็นเรื่องสั้นๆ ง่ายๆเนี่ยนักเรียนจะยังจำกันได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็ให้เติม in order to หรือว่า in order for ลงไปนะครับ The building has been pulled down จุดๆ be rebuilt ก็คือตึกถูกพังลงนะ pull down ดึงลงมาพังลงนะครับ เพื่อที่จะถูกสร้างใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้องตอบเป็น in order to นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีคำนามหรือว่า something someone อยู่นะครับ แล้วก็ตามด้วย be ตัวนี้เนี่ย มันบ่งบอกว่ามันเป็น infinitive ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตามด้วย in order to นั่นเอง ตอบว่า in order to ต่อมาครับข้อที่ สอง in the U in the U S ก็คือ United States นะครับ is normally required to show identification จุดๆ people to buy alcohol นะครับ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องโชว์ ไอ ดี card นะครับ หรือว่าบัตรประชาชนเนี่ย บัตรแสดงตัวตนเพื่อที่จะให้ผู้คนเนี่ยสามารถซื้อแอลกอฮอล์ได้ ข้อนี้นะครับ จุดสังเกตคือมันมีเกี่ยวกับ เห็นไหมครับ ผู้คนมันไม่ได้ตามด้วย verb ช่องหนึ่งเหมือนข้อนี้ แสดงว่าอันนี้ต้องตอบเป็น in order for นะครับ in order for people to buy alcohol เพราะว่า infinitive มันมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ต่อมาครับข้อที่ สาม จุดๆ keep warm the dog is lying under the sun นะครับผม keep warm ตัวนี้นะครับ keep เป็น verb ช่องหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่มันเป็น verb ช่องหนึ่งมาเนี่ย ข้างหน้ามันก็ต้องเป็น to ถูกไหมครับ อันนี้ก็ต้องตอบเป็น in order to นั่นเอง ข้อ สี่ ครับ He practices quite hard จุดๆ win the champ เอ้ย win the competition ครับ competition แปลว่าการแข่งขันนะครับคำนาม แล้วก็ quite ตัวนี้เป็น adverb นะครับ แปลว่าค่อนข้างนั่นเอง เขาฝึกค่อนข้างหนักมากเพื่อที่จะชนะการแข่งขัน แล้วเราก็เห็นว่า win ตัวนี้มันมาเป็น infinitive อยู่แล้ว สิ่งที่หายไปก็คือ to นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นต้องตอบเป็น in order to นะครับ ข้อสุดท้ายครับ Green society is promoted จุดๆ people to get healthy สังคมสีเขียวนะครับ มันได้การโปรโมทครับ หรือว่าได้การแบบว่าสนับสนุนเพื่อที่จะให้ผู้คนเนี่ย get healthy มีสุขภาพที่ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้เห็นเป็นผู้คนมาแล้ว แล้ว infinitive อยู่ด้านหลังก็คือ to get ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องตอบ in order for นั่นเองนะครับผม โอเคครับนักเรียนวันนี้ครับในเรื่องของ in order to แล้วก็ for นะครับก็หมดลงแล้วนะครับ เรื่องนี้สั้นมากนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพราะฉะนั้นกลับไปทบทวน แล้วก็เอาให้เรื่องนี้แน่น ๆ เลยนะครับ เพราะว่ายิ่งสั้นยิ่งง่ายเรายิ่งจำง่ายนะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับครูพอมและ English for You by Yes iStyle กันใหม่ครับ วันนี้ครูพอมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
English for You by Yes iStyle.